สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพามารีวิวฉบับเต็มของ Taurus 605 ปี 2025 Revolver ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบการพกพาแบบซ่อนเร้นและคนรักรีวอลเวอร์ที่ต้องการความเรียบง่าย ความน่าเชื่อถือและพลังที่อัดแน่นในขนาดเล็กสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับ Taurus 605 ก็คือการออกแบบภายนอกเพราะ Taurus ตั้งใจผสมผสานความคลาสสิกของรีวอลเวอร์เข้ากับดีไซน์สมัยใหม่ที่ทั้งใช้งานได้จริงและดูมีสไตล์ ตัวโครงทำจากเหล็กที่แข็งแรงทนทาน ให้ความรู้สึกแน่นและมั่นใจเมื่อถือในมือ แต่ก็ยังมีขนาดกระทัดรัดพอที่จะพกพาได้อย่างสะดวก ผิวด้านช่วยลดแสงสะท้อนและเพิ่มความดุดันในแบบยุทธวิธี ด้ามจับถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หุ้มด้วยยางกันลื่นที่ช่วยให้จับได้กระชับและควบคุมแรงถีบได้ดีแม้ยิงต่อเนื่องหลายครั้ง ลำกล้องสั้นประมาณ 2 นิ้วทำให้พกในซองหรือแม้แต่พกในกระเป๋าได้ง่าย โดยยังคงรูปลักษณ์แข็งแรงสมบุกสมบันตามสไตล์รีวอลเวอร์ ขนาดโดยรวมถือว่าเหมาะสมทั้งการพกซ่อนและการยิงได้อย่างมั่นใจ ในด้านสมรรถนะ Taurus 605 โดดเด่นในบทบาทที่ถูกออกแบบมาเพื่อการป้องกันตัวและการพกพาแบบซ่อนเร้น กระสุนที่ใช้คือ 0.357 แมกนัมซึ่งมีอานุภาพหยุดยั้งสูงและยังสามารถใช้กระสุน 0.38 Special ที่แรงถีบเบากว่าสำหรับการฝึกซ้อมได้ ระบบไกทั้ง Double Action และ Single Action ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น ผู้ใช้สามารถยิงได้รวดเร็วในโหมด Double หรือเหนี่ยวไกเบาและแม่นยำขึ้นเมื่อใช้ซิงเกิล รีวอลเวอร์รุ่นนี้บรรจุกระสุนได้ 5 นัด ซึ่งถือเป็นมาตรฐานของรีวอลเวอร์โครงเล็ก ถึงแม้จำนวนกระสุนน้อยกว่าปืนพกกึ่งอัตโนมัติ แต่ความเชื่อถือได้ของรีวอลเวอร์ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมาก ทุกครั้งที่เหนี่ยวไกคุณมั่นใจได้ว่ากระสุนจะลั่นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องติดขัดหรือไม่ดีดปลอก และนี่คือเหตุผลที่ Taurus 605 เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับการป้องกันตัว ในการทดสอบการยิงจริง 605 สามารถควบคุมแรงถีบได้ดีเกินคาดสำหรับรีวอลเวอร์ขนาดเล็ก โดยเฉพาะเมื่อใช้ 0.38 Special แม้ว่า 0.357 แมกนัมจะให้แรงถีบที่หนักกว่าแต่ก็ยังจัดการได้ด้วยด้ามจับและโครงที่แข็งแรง จุดขายสำคัญของ Taurus 605 คือการผสมผสานระหว่างความคุ้มค่าและคุณภาพในตลาดที่รีวอลเวอร์ส่วนใหญ่มักมีราคาสูงกว่า มันให้ความน่าเชื่อถือแบบดั้งเดิมของรีวอลเวอร์ร่วมกับการผลิตสมัยใหม่ในราคาที่เข้าถึงได้ อีกข้อดีคือความหลากหลายเพราะสามารถใช้ทั้ง 0.357 แมกนัมและ 0.38 Special ทำให้ยิงซ้อมได้สบายและประหยัด พร้อมยังมีทางเลือกกระสุนที่ทรงพลังเมื่อต้องการป้องกันตัว ขนาดกระทัดรัดยังเหมาะกับการพกซ่อนในสถานการณ์ที่ปืนพกขนาดใหญ่เกินไปหรือพกแล้วโป่งออกมา และถึงจะเล็กแต่ก็ไม่ได้ลดทอนความทนทานหรืออานุภาพ Taurus ยังพัฒนางานประกอบและความเรียบร้อยของรุ่นปี 2025 ให้ดียิ่งขึ้นทำให้ดูหรูหราแต่ยังคงแข็งแรงเหมาะทั้งกับมือใหม่และผู้ใช้ที่มีประสบการณ์ ในเรื่องราคา Taurus 605 ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ด้านความเป็นมิตรต่อกระเป๋าสตางค์ โดยทั่วไปจะอยู่ในช่วงประมาณ 400-500 ดอลลาร์ ซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งในรีวอลเวอร์ 0.357 แมกนัมที่มีราคาจับต้องได้มากที่สุดโดยไม่ลดคุณภาพ จึงเหมาะทั้งสำหรับผู้เริ่มต้นในสายปืนพกซ่อนเร้นและนักสะสมที่อยากเพิ่มรีวอลเวอร์เล็กๆ ที่เชื่อถือได้เข้ามาในคอลเลกชันโดยไม่ต้องจ่ายแพง สรุปแล้ว Taurus 605 ปี 2025 เป็นรีวอลเวอร์ที่สมดุลในทุกด้าน เหมาะทั้งการพกซ่อนและการป้องกันตัว พร้อมยังคงความเรียบง่ายและน่าเชื่อถือที่แฟนรีวอลเวอร์หลงรัก โครงเหล็กแข็งแรง ด้ามจับสบายมือและขนาดที่พกง่ายทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ด้านสมรรถนะให้พลังหยุดยั้งจาก 0.357 แมกนัมควบคู่กับความยืดหยุ่นขององ38 Special ทำให้ใช้ได้ทั้งการฝึกและการป้องกัน จุดเด่นคือการรวมเอาความคุ้มค่า ความน่าเชื่อถือและความหลากหลายมาไว้ในแพ็กเกจเดียวที่ทั้งสวยงามและใช้งานได้จริง ด้วยราคาที่เข้าถึงได้ Taurus 605 จึงไม่ใช่แค่ปืนแต่เป็นเพื่อนคู่ใจที่ไว้วางใจได้สำหรับการป้องกันตัวทำให้มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับใครก็ตามที่มองหารีวอลเวอร์คุณภาพในปี 2025